ต้นหมาน้อยหรือเยลลี่แบบเถาเลื้อย และเยลลี่แบบต้น วันนี้ย่าย่าพามาเทียบให้ดูให้เห็นกันชัดๆนะคะ ว่ามีส่วนใดบ้างที่เหมือนกัน หรือมีส่วนคล้ายกันไปชมกันเลยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นเยลลี่ใบไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง นำไปปั่น นำไปทำวุ้นเยลลี่นะคะ นี่คือกิ่งตอนต้นเยลลี่ที่แบบเป็นต้นไม่ใช่เถาเลื้อยนะคะ แบบเป็นต้นพอเราตัดกิ่งตอนก็จะแตกกิ่งใหม่มารอบๆลำต้น เวลาตัดแต่งทรงพุ่ม เราก็ตอนกิ่งไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เรียกว่ารากอากาศ รากอากาศนี้จะดูดซับความชื้น มาสู่ใบสู่กิ่งนะคะทำให้ต้นเยลลี่ทนแล้งได้ดี เพราะช่วงกลางคืนอากาศชื้น รากอากาศก็จะทำหน้าที่ดูดความชื้น เข้าหาต้นหรือเข้าหาใบนะคะ ต้นเยลลี่ต้นนี้ตัดแต่งกิ่งบ่อยนะคะ จะมีกิ่งตอนอยู่ตลอดทั้งปี ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ กิ่งตอนกิ่งนี้เริ่มแห้งแล้วค่ะ แห้งแล้วนะคะ มีรากเต็มแล้ว ต้องยึดโยงไว้ด้วยเคเบิลไทเดี๋ยวก็จะหักนะคะ รากอากาศก็จะทำหน้าที่ของเขาต่อไปค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นเยลลี่ที่เป็นเถาเลื้อย และที่เป็นกิ่งตอนนำมาเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นชัดเจนนะคะ ระหว่างรูปร่างของใบทั้งสองชนิดนี้นะคะ ต้นเยลลี่ที่เป็นเถาเลื้อยบางจังหวัดอาจจะเรียกว่าต้นหมาน้อยนะคะ ต้นหมาน้อยนี้มักจะทำเอาไปทำยำจะทานอร่อยมากค่ะ ส่วนเยลลี่ที่เป็นใบอย่างนี้ ก็เอาไปขยำน้ำทำวุ้นเยลลี่ค่ะ คุณสมบัติสรรพคุณก็จะมีคล้ายๆกันนะคะ แต่การนำไปทำประโยชน์อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ต้นหมาน้อยใบเล็กๆนี้ใบจะนิ่มกว่าเยลลี่ที่เป็นต้นค่ะ ส่วนเยลลี่ที่เป็นต้นนั้น เอาไปขยำน้ำก็จะได้สีเขียวเข้มข้นกว่าเยลลี่ที่เป็นเถาเลื้อยนะคะย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย